โรงเรียนจะเปิดเทอมแล้ว สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ D-Delivery X กลุ่มปันยิ้ม เห็นไหมเนี่ยรั้วมันเริ่มสีไม่น่าเล่าเรียนละ ไม่ใช่ไม่น่าเล่าเรียนสิ ดูแล้วมันไม่สะดุดตาสะดุดใจ แล้วก็เลยจะมาพัฒนาโรงเรียน ปรับภูมิทัศน์ทาสีรั้วทั้งหมดเลยทาไปยันต้นไม้ทาให้มันขาวให้หมดเลยว้ายไม่ใช่ ทาแค่สีรั้วพอฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมนัดกับผอ.ไว้เดี๋ยวเราก็เข้าไปคุยกับผอ.ดีกว่า ว่าทำไมถึงต้องให้จิตอาสามาทำไปตามผมมา กราบงามๆสวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะ
ผอ.แนะนำตัวให้ แฟนๆรายการนิดนึงว่าชื่ออะไร
ค่ะ ค่ะนงนุช เลิกวังพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นว่านุชนะคะ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสถานีพรมแดนรักษาสุขราษฎร์บำรุงค่ะ
วันนี้เป็นคนมีตำแหน่งเนี่ยขออนุญาตเรียกพี่นุชแล้วกันเนาะ
<chuckles> ค่ะ ได้เลยค่ะ
จะได้สนิทพี่นุช ปกติเนี่ยไอ้สีเดี๋ยวถามก่อนสีที่พวกเรามาทาเนี่ยมันทาไว้นานหรือยัง
นานแล้วค่ะ น่าจะเกือบหลายปีแล้วค่ะ ในช่วงที่สถานการณ์โควิดนะคะ ไม่มีใครเข้ามา นักเรียนก็ไม่ได้มาเรียนโรงเรียนนะคะ นักการภารโรงเราก็มีจำนวนน้อยนะคะ ในการดูแลบริเวณโรงเรียนเนี่ยมันก็อาจจะต้องหาบุคลากรนะคะ มาช่วยในการดูแลด้วยนะคะ ถ้าโรงเรียนสวยเด็กๆก็อยากมาเรียนหนังสืออะค่ะ
เออ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของทุกๆโรงเรียนที่จะต้องปรับสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้สวยนะคะ ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวเราลงมือกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา เราชอบหลอกคนมาทำความดี นี่เพื่อนนัดอัลมอนด์
น้องรุ่นน้องครับรุ่นน้องครับพี่
มาก็ดีแล้วขาดแรงงานพอดีเลย
ได้พี่
ตอนนี้กำลังผสมสีเลยครับ นี่ดูสิเนี่ยผมไปใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านแล้วผมก็โดนป้ายสีเองด้วยเห็นไหม กำลังเก็บงานกันอยู่ทามาค่อนโรงเรียนแล้วใกล้จะเสร็จเดี๋ยวเราไปคุยกับสมาชิกปันยิ้มสักคนดีกว่าดูซิว่าใครเป็นเหยื่อให้เราเข้าไปคุยด้วย
มีความสุขดีครับ เพื่อช่วย น้องๆน้องๆจะได้มีอะไรสวยๆงามๆครับ
สบายเรื่อยๆครับ ครับก็มี นิดหน่อย เพราะแดดเริ่มร้อนแล้วครับ ก็ มีความสุขดีครับ
สนุกดีครับ <chuckles> ร่วมกิจกรรมดีๆครับผม
ยังมีอะไรตั้งหลายอย่างให้ช่วยครับ
ค่ะค่ะ
ที่น่าจะช่วยเนี่ยเมื่อกี้ผมทาสีเลยทะลุไปถึงต้นไม้ทาขาวหมดเลย
อ๋อค่ะตรงส่วนด้านหลังก็เหลือเยอะค่ะตรงด้านหลังกำแพงนี่ก็เป็นพื้นที่ของโรงเรียนนะคะ
เออใช่
แต่ยังไม่ได้จัดสรรทำอะไรเพราะตอนนี้ก็คือบูรณาการสถานที่พวกนี้ตามสถานที่ต่างๆที่ชุมชนจะมองเห็นได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
โอ้ดี โอเคโอเคครับถ้างั้นขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเชิญไปทำจิตอาสาต่อเดี๋ยวผมก็ไปทาสีต่อ
<laughs> จ้าขอบคุณมากค่ะค่ะ
โชคดีนะเป็นกำแพงอย่างเงี้ย พอมันเลอะปุ๊บมันก็ทาสีมันก็ใหม่แล้วไง เพียงแต่ว่า เมืองไทยเรายังขาดจิตอาสาในการทำเรื่องพวกนี้อยู่นะใครว่างก็มาทำซะหน่อยก็ดีเหมือนกัน คนละนิดคนละหน่อยมันก็เสร็จ วันนี้เราได้มาเริ่มทำความดีคือเรามาทาสีเรามาเริ่มกับเมล็ดพันธุ์ทีนี้ในที่นี้หมายถึงเด็ก เด็กเล็กๆเนี่ย ถ้าเกิดเขามีจิตใจในการใฝ่การเรียนรู้มากขึ้นเราทำอะไรที่มันแบบให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยโรงเรียนมันน่าเรียนน่าอยู่มันก็ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมอย่างหนึ่งถูกไหม นะยังไงก็ฝากติดตามคลิปดีๆของ D-Delivery นะครับผมก็จะเชิญเพื่อนๆฝูงๆที่มีจิตอาสามาร่วมรายการไปทำความดีแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อวันนี้ขออนุญาตกลับไปล้างมือล้างเนื้อล้างตัวก่อนไม่ไหวแล้วเลอะสีไปทั้งตัวเลยตอนนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย